สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง YANNHET Story นะคะ จะไปภารกิจตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนในที่สุดก็ได้พบกัน อุตะเองนะ
หนุ่มน้อยมิโดริยะ ฉันคือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ สมาร์ทจ้า ขอปฏิญาณว่าฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง
ปิกาปิกาจูปิกาจูเสาหลักแมลงโคโจชิโนบุ
อย่ามาเกะกะข้านะไฟ คามาโดะกุมปันจิโร่ ฉันจะเป็นราชาแห่งโจรสลัดให้ได้เลย
ไม่ได้นะยอ เราจะฆ่าคนบริสุทธิ์ไม่ได้นะ ก้อนเมฆรูปนั้นเป็นรูปอะไรนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราก็ลืมไปแล้ว อาซูอิซูยุเองนะ
อัง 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 หิวโดรายากิแล้วนะ
ดีจ้า บายจ้า